กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายซิกนะครับผมก็ นะฮะมาต่อกันจาก part ที่แล้วเลยดีกว่าเนาะ part ที่สิบสี่ เนาะ เหนื่อยมากต้องบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆ โอเค ไป
McMullen's gone to ground. You've come too close too many times.
แม็กมอล แลน อืม
But you have an advantage Blackwatch
เราต้องเข้าใกล้ๆเขา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของแบ็กวอตฉันไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับ
The key to McMullen
การเติบโตของบัตทอกฉันคิดว่า key อยู่ที่กับแม็กมอลแลน
and let them think they have you.
อืม
When they think they're in control,
โจมตีบัตทอก Facility Head on
How do you know all this?
นายรู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไง เอาละครับ ใคร อ้าว อเล็กโยนมือถือทิ้งเลย
I need a better idea of what I'm up against.
โอเคครับ เราต้องไปทำลาย ตึกของบัตทอกนะฮะ ก่อนอื่นครับ เอาทหารขึ้นไปกินข้างบนก่อน โอเค พอเห็นนะ ว้ายพอเห็น โอเคครับ มา
So this is where Blood Tox comes from.
นี่คือสิ่งที่ที่ที่มาของบัสท็อกนะฮะ โอเค
Okay. Destroy the filtration units and the whole thing comes down.
อืม เราต้องทำลาย อ่า เขาเรียกว่า ฟิลเตอร์นะฮะ หรือตัวกระจาย เราจะทำลายด้วยวิธีไหนดี ขี่รถถังลงไปยิง นะ ไปด้วยค่ะ โอเค โอเค ยิง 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 หนึ่ง
Tox perimeter is compromised. We now have multiple openings. Be aware. Updates on your B F interface.
โอเค วิ่งออก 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 วิ่งออก
Strike package Bravo is away.
โอเคครับ strike team มาแล้วฮะ
Repeat, Bravo is away.
Strike squad, we have a red scenario.
ลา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 ยิงโอเคยิงให้หมดยิงให้หมดยิงตัวกระจายด้วยโอเคยิงฟิลเตอร์แล้วเราต้องยิงโอเควู้ชิปชิปแล้ว
Red Crown confirming deployment of strike package. Over.
Strike request accepted. Send a team.
เฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยอืมยิง
Field command, get me a sit rep. Aerial is showing a compromise. Update. Over.
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วอุ้ย
Confirmed. Strike package en route. Over.
Strike squad is authorized and deployed.
หายแล้วโอ้โหโอเคโอ้ได้หกฟิลเลยเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราต้อง โทษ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  เอาเวน เอา เอา อืม ฟิวสุดท้าย วู้ ยิง
Enough. It's time to take
เย้ อืม อ้าวโดนจับเลย อเล็ก มันไปมันไปที่แทงแล้ว โดดหลบ ตูม อ้าวอเล็ก เวละ อ้าว ล่วงเลย เขาไม่เป็นอะไร อืม Bring in the bird พาบินขึ้นไปเลย เหมือนกับเขาล่วงไปแล้วนะ นะฮะ เรามาอยู่ที่แม็กมูแลนแลบนะฮะ โดนจับตัวมาแล้ว โอ้โห อืม
Hi, boss.
ว่าไงบอส ว่าไง หัวหน้า
It's a foolish thing to do.
นี่มันเป็นสิ่งที่โง่มากนะถ้าคิดจะ ทำ
You know who I am.
นายรู้ว่าฉันเป็นใคร
You.
นายรู้ว่าฉันต้องทำยังไง
Always so smart.
นายฉลาดตลอดเลย นะ
Ready to give up all our secrets.
นายต้องยยอมแพ้
Infected me.
No,
เพื่อเอาความลับ
no. Are you insane?
นายติดพิษเปล่า
But you always were a lateral thinker.
นายเหรอ แต่นาย เป็นผู้คิด
Plans upon plans.
แผน
Put down the vial and back away.
ทั้งหมด
Alex Mercer died.
อเล็กเม อร์เซอร์ตาย
He died threatening to release the most deadly virus in history on the people of the world.
เขาตายโดย การ โอนถ่าย
You died in Penn Station, but the virus found its way into your bloodstream.
ไวรัส ใน ตายที่ Penn Station แล้วไวรัสที่นายหาก็
And here you are,
เข้าสู่กระแสเลือดนาย แล้วนายก็อยู่ที่นี่
filling in the blanks. We were trying to figure it out.
เติม เต็มในส่วนที่ขาด
You just wanted to bring it all down.
เราพยายามหานาย อยู่
But this isn't what you came.
แต่นี่คือสิ่งที่นาย ต้องการมา
You want to know what happened at Hope, Idaho.
เพื่อ นายต้องการรู้ว่า
You want the truth.
มันเกิดอะไรขึ้นกับไอดาโฮ นี่ก็คือความจริง
I know.
ฉันรู้ความลับ
Listen, there's nothing else you can do to hurt me.
ฟังนะ อืม แม่งฆ่าตัวตายเฉย เวนแล้วความลับอ่ะ Mission complete แล้วนะฮะ โอเค แล้ว The last man นะฮะ Going to the looking point โอเค ก็เดี๋ยว ยังไงกันดีฮะ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์เลย ประชากร สงสัยยัง แปดสิบเอ็ด เท่าเดิม โอเคครับ เราก็มาถึงจุดภารกิจต่อไปแล้วเนาะ อ่า เล่นต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน มา โอ้โซโหครับ
I thought it was time we talked.
ได้เวลาที่เราต้องคุยกันแล้วนะ
You don't want to do that.
นายไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก อ้าว ครับ เรา เจอตัวแล้ว
I've done my job for you.
ฉันทำภารกิจให้ นายเสร็จละ
I've broken the back of the infection.
In a few hours, this whole place will be glass.
ฉัน อืม
Even Randall's not crazy enough to nuke Manhattan.
You're wrong.
นายคิดผิด
He was at Hope in sixty-nine.
นายคือความ เขาคือความหวังใน
He'll do anything to stop the infection.
หกสิบเก้า
If you help me stop him,
เขาจะหยุดการ ติดเชื้อ
you get your secret.
ถ้าเกิดว่านายช่วยฉันฉันจะบอกความลับกับนาย
There's no way to get to that ship out of the sky.
ไม่มีทางที่จะเอาเรือออกไปได้แต่ว่า
Randall wants a colonel named Taggart.
แลนเดอร์
He sent me to find him. He's the key on the Reagan.
ต้องการแท็ก เกอร์ เขา
Taggart's massing a large force of helicopters at these locations.
ส่งฉันไปตามหา เพราะแท็ก เกอร์คือทุกอย่าง แท็กเกอร์ พยายามหาสิ่งที่
If we don't move now, he'll muscle his way out of Manhattan in a fleet of helicopters,
พ ลังที่ยิ่งใหญ่อะไรวะ ถ้าเกิดจะไม่ไปที่นี่
and Randall might not be able to stop him.
เขา
Mercer, take out the helicopters.
อืม เมอร์เซอร์
I'll try to pin down Taggart's location, and don't let any of them get out of the city.
เอาเฮลิคอปเตอร์ ไป อืม แล้ว ก็ pin down location ตามไป
Taggart could be on any one of them.
อืม
Why does it seem like I'm getting the short end of this deal?
Why do you think แล้วทำไมฉันต้องยอมรับข้อเสนอเงื่อนไขนี้ด้วย
Well, Taggart has access to the helicopters. He can get out anytime he wants.
โอเคครับ ก็
I can fix that.
ให้เราไปหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ไปตามจุดที่คนเมื่อกี้บอกนะฮะ คนที่ช่วยเรามาตลอด สามสี่ part ที่บอกวิธีการนะ อ่า ให้ mission กับเรามา แล้วต่อจากนี้ก็ให้เราไปตามหาแท็กเกอร์นะฮะ ว่าแท็กเกอร์คือใครนะครับผม แล้วเขาจะบอกความลับของเรานะ ให้กับเรา เขาจะบอกความลับให้กับเรานะฮะ เป็นน่าจะเป็นความลับเกี่ยวกับตัวเรา อืม ก็ตามนั้นฮะ แล้วก่อนอื่นเราต้องไปหาเฮลิคอปเตอร์ก่อน
Taggart's aircraft are somewhere near here.
นี่แล้วอะไรวะน่ะ ลาลาลา โอเค เราเคลียร์ red zone แล้ว นะฮะ
Zeus on the deck. Contact made. Clear the landing zone. Everyone up.
โอเค
Nothing.
ผมเล่นมาตั้งนาน <sighs> โอเคฮะ
Everyone has to die.
ลงไว้ดิ อืม
He's here. Get our wings off the ground. Clear, clear.
เอ้ย อย่ายุ่งได้ไหม โอเค อืม โอเค โอ้ย
No aircraft, no personnel, no survivors.
เอ้ย
He's here. Get our wings off the ground. Clear, clear.
อืม
Damn you, Taggart.
โอเค
Thank you for making me do this. Hope was a Blackwatch project.
หวังว่า
The goal of the experiment was to create a viral weapon that could be used to target specific racial types.
Hope คือ Backward Project อืม โอเค จุดมุ่งหมายก็ คือทำ Bio Weapon นะฮะ
But Hope went wrong.
แต่ Hope ก็คิดผิดนะฮะ
The mutated virus infected all those people,
พวกไวรัสเนี่ยทำให้ผู้คนกลายเป็นบ้า
drove them mad. Their bodies crawled with hell.
อืม
And at the center of it all
ร่างกาย ของพวกเขาเหมือนมาในนรก
was Elizabeth Greene.
เราได้สร้างอลิซาเบธกรีน
Somehow she survived.
เธอสามารถอยู่รอดได้
Endured the virus, absorbed it, changed it, whatever.
ต้านทานไวรัส แล้วก็เปลี่ยนมัน
Her unique biology
อืม ต้อง ไม่ว่า เธอต้องการเป็นอะไร
inspired this
เธอก็สามารถทำได้ทั้งหมด
new bioweapons research program.
มันเลยกลายเป็น New Bio Weapon
This became Gentek,
น คือ Gentek
And Alex Mercer
แล้วก็ Alex Mercer ทำงานกับพวก
worked for them.
เขา
There was one leak too many, and Randall stepped in to shut it down.
เป็นหนึ่งคนที่
No one was safe.
หนีออก แล้วก็ไม่ปลอดภัย
Mercer fled the scene with a sample of the virus, took it as insurance if he needed it.
อืม
Blackwatch cornered him at Penn Station.
อ่า แบ็กวอต ได้
With his back to the wall, he unleashed the virus on Manhattan.
โจมตี เขาเตรียมฆ่าเขาแล้วเขา ก็ได้
What Mercer did
ทำให้
is beyond forgiveness.
ไวรัสได้แพร่กระจาย อ่ากูเป็น ตัวต้นเรื่อง
But there is no Alex Mercer anymore. The virus didn't just kill him, it became him.
แต่ก็ ไม่ใช่เรื่องของอเล็ก ต่อ ไปเพราะว่าไวรัส
Copied his body down to the genetic level.
ได้พยายามฆ่าเขา
It became
แต่ว่าเขากลับ
me. I
ไวรัสกลับกลายเป็น
am the virus.
อ๋อ ฉันคือไวรัส
And I,
และฉัน
in turn,
ได้ปลดปล่อยอลิสกรีน
released Elizabeth Greene to infect the city a second time.
เพื่อทำให้ ทำให้อืม
Now she's dead.
แต่ตอนนี้เธอตายแล้ว
All right, but Randall won't accept that the virus can be stopped.
แรนดัล ไม่ ยอมรับ ว่าไวรัสต้องมันต้องหยุด
And with Firebreak, he'll level the city,
แล้วไฟ เบรก เขาได้ พยายาม
just like Hope.
จะพยายาม ระเบิด
But now,
เมือง แล้วตอนนี้
Hope has one final riddle to get
โฮปก็ได้
Greene was pregnant when they found her in sixty-nine.
พยายามยอมแพ้ อืม กรีนได้พบกับเขาเมื่อตอนปีหกเก้า
What happened to that child?
นายคิดว่า
All I know is
นายจะรับความเสี่ยงได้ไหม ได้ ฉันรู้สิ
I'll get my answer from Randall.
ฉันจะไปเอาคำตอบจากฉันจากแรนเดล <sighs> โอเคครับ ก็ทหารก็ได้ทำให้เมืองเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็เดี๋ยวจะสรุปโดยย่อนะฮะ ก็คือ อ่า อเล็กซ์เมอร์เซอร์ทำงานกับ Gentek ครับ อ่า เรื่องนี้น่าจะรู้กันตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ซึ่งอเล็กซ์เมอร์เซอร์เนี่ยก็โดนจะโดนฆ่าเหมือนกับด็อก อ่า พวกนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะฮะ แต่ว่าเขาก็ได้แพร่กระจายเชื้อไวรัสลง ก็คือปาไวรัสลงพื้น แล้วตัวเองก็โดนไวรัสเหมือนกัน แต่ว่าพิเศษกว่าก็คือไวรัสได้ยึดร่างเขาทั้งร่าง โดยที่ อ่า ไม่ใช่เหมือนคนทั่วไปที่ติดแล้วก็แบบไม่รู้ว่าการติดไวรัสเกมนี้อาจจะเป็นเหมือนการตบ เอ่อ เหมือนซอมบี้เกมอื่นหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะฮะ เรื่องการติดเชื้อ แต่ว่าอเล็กเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาได้บอกว่าสุดท้ายอเล็กก็คือไวรัส คือไวรัสได้ยึดครองร่างเขาทั้งร่าง แล้วก็ อ่า เกี่ยวกับอเล็กซ์ก็ได้พูดถึงเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนผิดนะ เพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนทำให้ไวรัสแพร่กระจาย แล้วอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาทำให้อลิซาเบธกรีนออกมา แต่ว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือโฮปเนี่ย คือสิ่งที่อลิซาเบธกรีนถูกพบเมื่อปีหกเก้า น่าจะเป็นปีหกเก้านะผมจำไม่ผิด อ่า ก็อย่างนั้นแหละครับ ก็อเล็กซ์ต้องการหาคำตอบนะครับ จากเรนเดล เรนเดลก็คือไอทหารหัวขาว ที่มันยังมีชีวิตรอดอยู่คนนั้นแหละครับ โอเคก็ตามนั้นเนาะ ก็สำหรับ part นี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม หรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook โอเค และอย่าลืมแชร์กันด้วยนะ อืม โอเคครับผม ไว้เจอกันครับผม See ya!